6,500 รวมแล้วได้ 36,120 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
เราในนามโจรสิงห์ชอบปนผู้หญิงเป็นเหยื่อ ปนไปทั้งรถ ทั้งเรือ ปนไปทั้งเหนือ จดใต้
ผมนี้เป็นโจรปล้นจี้ ทุกคนต่างหนีโดนหน้า ถ้าใครคิดขวางเรานี่จะฆ่าเสียให้ชีวาวอดวาย เราก็เป็นโจรใจร้าย มีเจ้านายชุบเลี้ยง ผมชอบทำงานเสี่ยงไม่เคยกินเลี้ยงเลวไหลผมปล้นทั่วทิศ เพราะคิดว่า ปล้นไปทั่วประเทศไทย
สวัสดีนะพี่สิงห์
สวัสดีครับพี่สิงห์
ไหว้พระเลยเนาะ
พี่ฉันอยากจะถามทุกวันนี้เราเป็นโจรอยู่หรือเปล่า
ทำไมวะ
ก็ใช่พี่
ทุกวันเนี่ยนะเราไม่ได้ออกปล้นกันเลยแม้แต่นิด แถมจะพาลูกน้องมาอดตายด้วยนะพี่
ใช่พี่
เฮ้ยน้องฟังพี่ดีๆนะ
ทำไม
ตอนนี้พี่ได้งานใหม่เดี๋ยวพี่มา
ไปไหนพี่
งานใหม่ของแก นี่ พูดเลย
ใช่ทำไม
งานก็ไม่มี
ขอบคุณพี่น้องมาจาก
ตังค์ก็ไม่มี
ช่องทางสวัสดีครับ
ใช่เลยดิ
แต่ถ้ามีอย่างนี้นะไม่อดตายแน่
ฟังพี่อีกตอนนี้พี่ได้งานใหม่
ว่าไง
ตามพี่สีเผือก นั่นก็คือให้ดังข้ามจอภาษาเทพอุทานถ้าใครทำงานนี้สำเร็จจะได้เป็นยาดีบอลด้วยกัน
เป็นความจริงเหรอพี่
เออ
ไปเลย
ช้าเลย
และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง มาพบ